รัฐเปิดเราชนะแจกเงิน 3,500 บาท 2 เดือนเยียวยาโควิด ใครจะได้รับบ้างเช็คที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ Thai Herb at Home มาแล้วค่ะ วันนี้จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆในเรื่องของการเยียวยาเงิน 3,500 บาท 2 เดือนต่อคนต่อเดือนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยฝากกดติดตาม Subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจกันก่อนนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ทราบข้อมูลที่อัปเดตต่อเนื่องค่ะ เริ่มที่คณะรัฐมนตรีค่ะเคาะเยียวยาโควิดระลอกใหม่นะคะ ภายใต้โครงการชื่อเราชนะ แจกเงินเยียวยา 3,500 บาทต่อคนต่อเดือน เบื้องต้นจะช่วยเหลือในระยะเวลา 2 เดือนก่อน คือเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม 2564 ค่ะ การเยียวยาครอบคลุมทุกกลุ่มที่ได้รับผลกระทบนะคะ ทั้งกลุ่มอาชีพอิสระ กลุ่มเกษตรกร โดยในส่วนรายละเอียดเรื่องนี้ นายอาคมเต็มพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะรองนายกรัฐมนตรีระบุว่า มาตรการในเรื่องของการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 หรือที่หลายคนเรียกกันว่ามาตรการเยียวยาโควิด ท่านนายกรัฐมนตรีได้หารือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาและได้ข้อสรุปว่า ได้กำหนดเงินเยียวยาโดยมีวงเงินที่เหมาะสมอยู่ที่ประมาณ 3,500 บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา 2 เดือนนะคะ โดยการรับเงินเยียวยาภายใต้โครงการเราชนะค่ะ กลุ่มที่จะได้รับเงินเยียวยารอบ2มีใครกันบ้างนะคะ กลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มอาชีพอิสระค่ะ กลุ่มที่2อาชีพเกษตรกร กลุ่มที่3ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มที่4เป็นกลุ่มของผู้ประกันตนมาตรา39และมาตรา40ค่ะ สำหรับกลุ่มที่ไม่ได้รับเงินเยียวยานะคะ โดยมาตรการเยียวยานี้จะตัดส่วนที่ไม่มีสิทธิ์ออกไปเพื่อลดความซ้ำซ้อนนะคะ กลุ่มที่1คือผู้ประกันตนมาตรา33ค่ะ กลุ่มที่2ข้าราชการค่ะ กลุ่มที่3พนักงานรัฐวิสาหกิจ กลุ่มที่4ผู้มีรายได้สูง ในวงเล็บคือผู้ที่เสียภาษีในวงเงินเกิน 100,000 บาทขึ้นไปนะคะ และเราจะมาทราบในเรื่องของการโอนเงินเข้าบัญชีนะคะว่าเขามีการโอนเงินเข้าบัญชีกันแบบไหนนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รัฐจะโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ กลุ่มที่2นะคะคือผู้ที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งค่ะจะโอนเข้าเป๋าตังนะคะซึ่งผู้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งนั้นจะมีการตรวจสอบอีกครั้งค่ะว่าอยู่ในเงื่อนไขการรับเงินเยียวยาหรือไม่นะคะเช่นเป็นผู้ประกันตนมาตรา33ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือผู้มีรายได้สูงก็จะไม่เข้าเงื่อนไขในการรับเงินเยียวยาค่ะ นอกจากนี้คณะรัฐมนตรียังเห็นชอบมาตรการช่วยลดค่าไฟฟ้าในเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมเป็นเวลา2เดือนเช่นกันนะคะโดยผู้ใช้ไฟฟ้ากิจการขนาดเล็กซึ่งไม่รวมหน่วยงานราชการและรัฐวิสาหกิจให้สิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรี50หน่วยแรกค่ะ ส่วนครัวเรือนที่ใช้ไฟไม่เกิน150หน่วยต่อเดือน จะงดเก็บค่าไฟฟ้า90หน่วยแรกส่วนที่ใช้เกินกว่า150หน่วยต่อเดือนก็ให้ลดตามอัตราที่กำหนดค่ะ ลดค่าน้ำประปาลงนะคะ 10% เฉพาะบ้านที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจเป็นเวลา2เดือนค่ะคือรอบบิลเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2564 ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe ช่องนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ทราบข้อมูลที่อัปเดตต่อเนื่องค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันครั้งหน้าสวัสดีค่ะ